ใบนี้นะครับผมสำคัญนะครับผมนะครับคือหลักฐานนะครับการซื้อขาย สินค้าปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าเป็นผู้ซื้อหรือว่าผู้ขายนะครับ ก็จะมีใบนี้นะครับ สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าการรับประกันนี่คือ 2 ปีนะครับ ไม่ว่า submerse หรือว่าปั๊มนะครับ ก็มีโอกาสเสียได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงเป็นปั๊มนะครับระหว่าง 2 ปีเนี่ยผมก็จะมีใบรับประกันแบบนี้เลยให้กับท่าน1ใบนะครับ จะได้ทราบได้ว่าเป็นวันที่เท่าไรที่ผมมาติดตั้ง แล้วก็ปั๊มยี่ห้อตัวไหนนะครับอย่างไร นะครับ ถ้าเกิดมาเสียมาเนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนให้ท่านเลยนะครับตัวใหม่เลยนะครับไม่มีซ่อมนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนทุกๆวันนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบดูดน้ำบาดาลนะครับที่จังหวัดยโสธรอำเภอกุดชุม นะครับส่วนชุดนี้ก็เป็นชุด 1,100 วัตต์นะครับหรือว่าแรงครึ่ง นะครับชุดนี้ก็ใช้แผงทั้งหมดด้วยกันนะครับ4แผง เป็นแผงขนาด350วัตต์นะครับ เป็นยี่ห้อโมโนมุลเลอร์นะครับผม ตอนนี้ ปั๊มนะครับผมก็ทำงาน ดีมากนะครับผมเป็นบ่อบาดาลขนาด6นิ้วบ่อบาดาลเจาะใหม่นะครับผม ขนาด ผิวน้ำอยู่ที่ระดับ10เมตรนะครับบ่อนี้เจาะไปที่55เมตรนะครับ เป็นบ่อบาดาลใหม่นะครับแต่น้ำใส เร็วมากนะครับ นี่ผมเจอตาน้ำดีนะครับวันนี้ก็ไม่มีแสงแดด นะครับผมเป็นวันที่1นะครับผมวันหวยออก แต่ตัวปั๊มนะครับก็ยังทำงาน ปกติก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับบ่อนี้ บ่อนี้โครงสร้างก็ แข็งแรงมากนะครับเป็นเสาปูนนะครับขนาด5นิ้วคูณ5นิ้วนะครับผม แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือ คุณพี่ต้องการทำตะข่ายเหล็กหรือว่า รั้วเหล็กนะครับ อ้อมตัวแผงโซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็บ่อบาดาลจะไว้ด้านใน นะครับเพื่อ กันขโมยกันโจรนะครับ มาลักนะผมว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้ทีมช่างก็ กำลังจะเชื่อมตะข่าย รั้วเหล็กนะครับอ้อมเลยนะครับปิดกั้นเลยนะครับแล้วก็ ทำประตูทำกรงนะครับ ด้านในก็สามารถเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บของได้นะครับ นี่ครับผมก็ถือว่าออกแบบได้ สวยงามนะครับสำหรับคุณพี่ที่ว่าออกแบบ โครงสร้างตัวนี้มานะครับ นี่ครับ สำหรับพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลัง มองหานะครับผมโครงสร้างนะครับที่จะ เตรียมไว้รับแผงโซล่าเซลล์นะครับ แบบนี้นะผมก็สวยดีนะครับก็แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า เราเอาเสาสุดเสาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานะครับ เราเอาให้สุดแผงโซล่าเซลล์เลยแผงโซล่าเซลล์ก็ ความกว้างนะผมจะ1เมตรนะครับ แต่ละแผ่นนะครับ1เมตร1เมตร1เมตร แล้วก็1เมตรบวกกันทั้งหมดเป็น4เมตรนะครับ เราเอา4เมตรสุดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า ด้านล่างก็จะมีพื้นที่ในการ ใช้สอยนะครับได้กว้างนะครับผมนะครับ เอาขนาดสุดเลยนะครับ แล้วก็แนวยาวของแผงโซล่าเซลล์ก็คือ2เมตรนะครับ ความกว้าง1เมตร นะครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่ว่ายังนึกไม่ออกนะครับ ว่าจะเอาลักษณะไหนดีนะครับ ที่ว่าจะใช้ประโยชน์ กับตัวนี้ได้มากที่สุดนะครับ หรือว่า อาจจะเอาเป็นโครงไม้โครงเหล็กนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาที่ว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประหยัดสำหรับ ตัวของพี่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมก็ถือว่าโชคดีนะครับผม ได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ มาถ่ายบรรยากาศนะครับ โคกหนองนาที่ว่าคุณพี่เขาได้ เพิ่งเริ่มสร้างนะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับ นี่ครับผม รถแมคโครนะครับผมขุดได้สวยมากนะครับ ขนาดเนื้อที่ก็ถือว่า กว้างพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมพามาถามพี่ๆเลย สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อยู่หมู่บ้านอะไรครับพี่
หมู่3บ้านพระราชครับ
ครับผม ก็
หมู่3บ้านพระราชตำบลนาโตอำเภอกุดชุมเนี่ยครับ
เนื้อ ครับเนื้อที่ทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับพี่
เกือบ8 ไร่ครับ
เกือบ8 ไร่
ใช่ครับ
นี่ขุดโคกหนองนานะครับ หรือว่าคลองไส้ไก่อ้อมเลยนะครับ แล้วก็ บ่อพักน้ำนะครับ วันนี้อาจจะลมแรงหน่อยนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณพี่นึกยังไงครับ ถึงทำโคกหนองนา แล้วก็ใช้พลังงานทดแทน
ก็เวลาเรา จะ เลิกไอ้เกษียณจากงานนี่แหละ
ครับผม
คือ ทีก็เบื่อเหมือนกันทำงานที่กรุงเทพนานๆอะไรอย่างนี้
ครับผม
พอออกจากงานมาเรามาอยู่บ้านเราจะได้มีอะไรทำจะได้มีอาชีพทำอะไรอย่างนี้
ครับ ครับผม
รองรับอย่างนี้
ก็ถือว่าลงทุนนะครับผมไม่น้อยเลยนะครับสำหรับ ทำเกษตรนะครับ แต่ว่า ก็
มันได้กินนาน
ครับได้กินนาน
ลงทุนครั้งเดียวอย่างนี้
ครับ ก็เป็นแต่ละคนไหวนะครับผมบางคน เริ่มจากเล็กๆนะครับ ไปหาใหญ่นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมคุณพี่เขาก็ได้ตัดสินใจนะครับ เลือกทาง ตัวผมนะครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์ให้นะวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีแสงแดดนะครับ ที่ได้โชว์น้ำแต่ก็ได้เห็นน้ำอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
โอเคครับคือตอนแรกที่มีแดดอ่ะพุ่งนะฮะ
เพราะ พุ่งยาวเลย <laughs> ครับวันนี้ก็เป็นวันที่1นะครับผมน่าจะพายุเข้าทั้งประเทศไทยนะครับ
พุ่งยาวพุ่งมากอะ
เพราะว่ามันอากาศเริ่มเย็นๆและหนาวแล้ว แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ น้ำที่ว่า มันยังไหลเต็มท่อนะครับ ก็ได้พิสูจน์อย่างหนึ่งก็คือว่า แดดบดมันก็ยังทำงาน นี่ครับ โครงสร้างก็แบบ มาตรฐานเลยนะครับ
ใช่ครับ
สามารถ เอาของไปเก็บนั้นได้แบบเต็มที่เลย
ใช่ครับเก็บของได้เยอะครับ
<laughs> ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกันโจรกันขโมยได้
ใช่ครับ
นะครับ
อืม
ก็ถามว่ากันได้ไหมมันกันไม่ได้หรอกครับโจรขโมยแต่ว่ามันเอายากนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะอุปสรรคมันเยอะแยะ <laughs> ไหนจะกรงเหล็กไหนจะประตูนะครับไหนจะกุญแจ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ มันจะดึงปั๊มขึ้นต่อเมื่อมันต้องถอดแผงโซล่าเซลล์ออกเท่านั้น
ใช่มันจะยากแล้วตอนนี้
ยากนิดนึงแหละ
ยากแล้ว
<laughs> ครับผม นี่ครับผมใครจะมาดูงานนะครับ ก็ยินดีนะครับผม
ครับ
นะครับ แวะมาดูได้นะครับ
ครับ
ก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เข้ามาในหมู่บ้านก็เจอเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ สำหรับวันนี้ พี่ๆอยากฝากถึง อะไรกับ FC บ้างครับผม
ก็คือผมสำหรับ ปั๊มไอ้ติดโซลาร์เซลล์นี่ผมก็วางใจช่างน๊อตโซลาร์เซลล์ครับ
ครับผม
ที่จริงแถวบ้านก็มีอยู่หลายเจ้าอยู่แต่ว่า ที่ติดตามมาก็เวลามีปัญหาอะไรมานี่ช่างน๊อตก็ตามมา ดูแลถึงที่นี่ครับก็ประทับใจตรงนี้ก็เลยใช้บริการช่างน๊อตนี่ครับช่างน๊อตบ้านนานี่ครับ
ครับผม <laughs> ครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ทุกๆวันนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาล่วงหน้าได้นะครับ ก่อน 2-3 วันนะครับ เพราะว่า แต่ผมจะทำงานตามคิวนะครับผมนะครับ แต่ละ วันเนี่ยคือบางทีลูกค้าโทรมาอยากจะได้เลยนะครับ ก็ ยังไม่ได้นะครับผมว่าจะทำงานตามคิวนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่ อยากโทรมาสอบถามนะครับ ก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ ผมกับคุณพี่นะครับ ก็ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ